มีรีวิวสดๆ ร้อนๆ ส่งตรงจากห้องผ่าตัดให้ชม คนไข้ท่านนี้ผ่าตัดเสร็จวันนี้เลย สิบ พฤษภาคม โดยศัลยแพทย์ตกแต่ง คุณหมอตู่จักรินทร์สุชาคโร ศัลยแพทย์ผู้มีประสบการณ์การผ่าตัดมากกว่า ยี่สิบสาม ปี และสามารถตรวจเช็คประวัติแพทย์เฉพาะทางได้จริง จากเว็บไซต์แพทยสภา เป็นแพทย์ที่จบเฉพาะทางในเรื่องของศัลยกรรมทั่วไป และศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทาง เชี่ยวชาญในเรื่องของการตัดหน้าอกไร้ถุงระบายเลือดทุกประเภท ศัลยกรรมความงาม ศัลยกรรมเพื่อแก้ไขความผิดปกติความพิการของร่างกาย มาพูดถึงเคสนี้กันดีกว่า เคสนี้เป็นมีปัญหาหน้าอกหย่อนคล้อย ไม่กระชับ ผ่าตัดแบบแผลกรีดยาวก็ไร้ถุงระบายเลือดได้จริง สวยเป๊ะทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นอกกล้ามชัด พร้อมกับย้ายและลดขนาดตำแหน่งหัวนมปานนม ครบจบในขั้นตอนเดียว แผลสวยกล้าท้าซูมได้จริง ใครสนใจสามารถนัดปรึกษาพูดคุยกับคุณหมอตู่จักรินทร์กันได้เลยนะ ยินดีให้บริการนะจ๊ะ